หลายคนก็ไม่ได้มีพื้นที่ให้รีเซ็ตตัวเองบ่อยนัก การได้นั่งลงกับเพื่อนสนิทไม่กี่คน หัวเราะเบาๆบ้าๆบอๆโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้เหนื่อย นั่นคือพื้นที่ที่ปลอดภัยและหายากขึ้นทุกวัน ในชีวิตนี้เรารักษาเพื่อนสนิทไว้เพียงไม่กี่คน ถ้าไม่เจอกันจริง ๆ ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็จะค่อยๆ จางหายไป โดยไม่รู้ตัว การได้นั่งกินข้าว ดื่มนิดๆ หรือแค่คุยกันให้หายคิดถึง ก็ช่วยเติมพลังใจได้มากกว่าที่คิด เพราะมิตรภาพมันเหมือนกล้ามเนื้อ ถ้าไม่ใช้มันก็หดหาย และแค่ทักแชทกันมันก็ยังไม่มากพอ เรายังควรเจอเพื่อนสนิทบ้างเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ให้ทำงานต่อได้ การทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้เรานั้นหัวเราะไปพร้อม ๆ กันสำหรับหลายคนแล้วการทานข้าวสักมื้อ ดื่มสังสรรค์ด้วยกันนี่แหละคือวิธีที่ง่ายและจริงใจที่สุด และไม่ใช่ว่าทุกคนจะพูดคำว่าเครียดออกมาได้ตรงๆ แต่การสังสรรค์ที่ซิงก์กันแบบพอดีกับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานาน มันก็คือ safe zone ที่ช่วยให้เราปลดปล่อยความเครียดทิ้งไปได้ดีที่สุด หลายคนก็ไม่ได้มีพื้นที่ให้รีเซ็ตตัวเองบ่อยนัก การได้นั่งลงกับเพื่อนสนิทไม่กี่คน หัวเราะเบาๆบ้าๆบอๆโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้เหนื่อย นั่นคือพื้นที่ที่ปลอดภัยและหายากขึ้นทุกวัน ในชีวิตนี้เรารักษาเพื่อนสนิทไว้เพียงไม่กี่คน ถ้าไม่เจอกันจริง ๆ ความสัมพันธ์เหล่านั้นก็จะค่อยๆ จางหายไป โดยไม่รู้ตัว การได้นั่งกินข้าว ดื่มนิดๆ หรือแค่คุยกันให้หายคิดถึง ก็ช่วยเติมพลังใจได้มากกว่าที่คิด เพราะมิตรภาพมันเหมือนกล้ามเนื้อ ถ้าไม่ใช้มันก็หดหาย และแค่ทักแชทกันมันก็ยังไม่มากพอ เรายังควรเจอเพื่อนสนิทบ้างเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ทางอารมณ์ให้ทำงานต่อได้ การทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้เรานั้นหัวเราะไปพร้อม ๆ กันสำหรับหลายคนแล้วการทานข้าวสักมื้อ ดื่มสังสรรค์ด้วยกันนี่แหละคือวิธีที่ง่ายและจริงใจที่สุด และไม่ใช่ว่าทุกคนจะพูดคำว่าเครียดออกมาได้ตรงๆ แต่การสังสรรค์ที่ซิงก์กันแบบพอดีกับเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมานาน มันก็คือ safe zone ที่ช่วยให้เราปลดปล่อยความเครียดทิ้งไปได้ดีที่สุด